สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมใน Roblox ที่มีชื่อว่า Subway Surfer นะครับ ซึ่งมันอ้างอิงมาจากไอเกมเกมนี้นะครับ Subway Surfer เพื่อใครไม่รู้จักนะครับ ไอเกมนี้มันจะเป็นเกมบนมือถือนะครับ ที่เล่นฟรีนะแหละครับ รอบๆตัวผมเนี่ยมันจะมีม็อบให้เปลี่ยนนะ แล้วก็มี เอ็น พี ซี หนึ่งตัวไหน ลองคุยดูสิ จุดๆๆโอเค งั้นลอง เอ่อ สวัสดี สอ สอ ให้ตายเถอะ นี่ตอบเป็นคำหน้าแล้วเหรอเนี่ย ตอบกับคำย่อ โอเค งั้นผมจะไม่คุยไอ้นี่แล้วกัน งั้นผมจะมาลองคลิกเพื่อเล่นนะว่ามันจะเป็นยังไง มาคลิกเพื่อเล่น โอ้ มี เออมีลุงยามกับหมาไถพื้นอยู่ โอเค ต้องหนีใช่ไหม มา แล้วทางรอบๆข้างก็มีเหรียญเก็บ โอเค มันก็เหมือนตามเกมอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแปลกจากเดิม นี่ไง มันจะมีบัฟตามทางทุกครั้งที่เราเดินมา โอเค งั้นเรามาดูหน้าลุงยามชัดๆดีกว่า เดี๋ยวนะ เออ อ่า ลุงยาม แล้ว แล้วหมาคู่ใจเขาหายไปไหน น่าจะติดบั๊กแน่เลย โอเค งั้นผมจะลองแบบเล่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองซูมออกดูซิมีจุดจบไหมหรือไม่มี อ๋อ เหมือนว่าจะมีนะ แบบเล็กๆซะด้วย แต่ว่าปัญหาคือไอ้ลุงที่ไล่เรานี่มัน มัน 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 T-pose ตามเรามาเหรอ โอเค แล้วมันมีตึกอะไรมาว่างไหมเนี่ย มา กองเอกสาร โอ้โห เต็มเลยกองเอกสาร โอ้โห หนักกว่าเดิม ทางเต็มไปด้วยเหล่าหุ่นยนต์มากมายนะครับ นะฮะ เฮ้ย Talking Tom ให้อาหารฉัน ฉันหิวเหลือเกิน ไม่ให้ ผมกำลังจะตายอยู่ ไม่ให้หรอก เฮ้ย มีสเก็ตบอร์ดไปแล้ว skin ด้วย ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันแบบ มีม็อบตัวอื่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาม็อบใส่ดูนะครับ อ่า นั่นไง นั่นคือจุดสิ้นสุด เอ่อ ล็อกขอบก็ได้เลยนะ <laughs> ล็อกขอบได้เหมือนนะ โอเค ลงมา มาตรงนี้มันจะมี เอ่อ ตัวน้องหมาแล้วก็ skin เจ๊กเอา ผมตายเฉยเลย โอเค นั่นก็คือ นั่นแหละครับ ผมตาย ถ้าผมกลับไป แสดงว่าไอ้ลุงนั่นมันน่าจะต้องกลับมานั่น มันกลับมา spawn ใหม่ละ อ่า แล้ว แล้วรอบๆทางแบบ มีอะไรไม่รู้วางนอกจากสิ่งกีดขวางนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมชนไอ้พวกรถไฟหรือว่าไอ้ทางที่ต้องโดดหลบมันจะเป็นยังไง มา โดดเอา โอเค ก็คือตายเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นรถไฟล่ะ เดี๋ยวมาลองรถไฟกันเลย อ่า มารถไฟ แต่ อ่า รถไฟก็ตายเหมือนกันนะ อือฮึ ก็รถไฟก็ชนได้หมดเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหาอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นม็อบที่อยู่ตรงจุดสิ้นสุดผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาแล้วขอบต่อ มันจะได้ไปง่ายกว่านะ โอ้เฮ้ยม็อบลุง อ๋อ คือมันมีตัวคุณลุงอยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะลองแปลงดู เออ เอาลุงปะทะลุงอะตายตาย ตายไปข้างหนึ่งอะ เออ ผมเพิ่งสังเกตนะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน รถไฟมันมาเสร็จปุ๊บ มันดึงกลับไปแล้วก็ค่อยปล่อยมาแบบ <laughs> คืออะไร มันต้องการอะไร แบบ อยู่ๆก็พุ่งออกมาจากตึกแล้วก็นั่นแหละครับ แล้วก็ดึงกลับมาเหมือนเดิม โอเค งั้นผมจะมาลองใส่ม็อบน้องหมาดู มาแปลงร่างเป็นน้องหมา แล้วก็หนี เออเออ ยังไม่ทันจะแปลงร่างเลยนะครับ ตายซะก่อน โอเค ผมคิดว่าก็หมดแล้วนะครับสำหรับแมปแบบนี้นะ โอเคสำหรับใครอยากเล่นแบบแบบนี้เนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคำบรรยายนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันแบบเล่นเอาเพลินๆได้นะ แบบไม่ต้องเป็นเอาอะไรจริงจังอย่างมันนะครับ แล้วก็แปลงร่างไปตัวนู้นตัวนี้ได้หมดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องไปนะครับ สวัสดีครับ